สวัสดีนะครับ สวัสดีตอน 6 โมงเช้านะครับ อันนี้ 6 โมงเช้านะครับ ก็อากาศก็จะเย็นๆ มีหมอก มีน้ำหมอกลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบริษัทน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของเพื่อนบ้านนี่นะครับ ไร่ข้าวโพดนะครับ ตรงนู้นครับ เช้าๆ อากาศก็เย็นเย็น ตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นเย็น มีน้ำหมอกลง กลางคืนก็หนาวหนาว บ้านข้อย ไปดูว่าแม่ตื่นยัง อันนี้ก็คือบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ข้างๆ กันครับ นี่บ้านเพื่อนบ้านนะครับ บ้านข้างๆ กันกับบ้านมาริโอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งข้าวกัน
สบายดี
ว่าสิลุกมานึ่งข้าวให้แม่ แล้วตื่นมานึ่งข้าวแล้ว <laughs> สิไม่เอา
สบายดียามเช้า
สบายดีทุกๆ คนนะครับ อีหยังนะ มีแต่คนชมอีแม่ว่าอีนั่น แม่น่ารักจัง แม่สวยจัง
จ้า ไปเด้อ
ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับมาชมเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ กะเห็นคอมเมนต์กะดีใจ ข้อยกะดีใจ
แม่ก็ดีใจนะที่ชม แม่ก็แก่แล้ว อายุ 52 ปีแล้ว
บอก FC บอกว่า
งามกะ
เขาบอกว่าแม่ เขาบอกว่าแม่สวย แม่บ่าวลีโอสวยจัง ยังไม่แก่เลย พูดจาเพราะน่ารัก อะไรประมาณนั้นนะ แม่ยังไม่แก่เลย ก็ขอบคุณมากนะครับ
52 ปีแล้ว แก่แล้ว แม่ยอมรับว่าแม่แก่
เต็ม 52 มาแม่
แม่ยอมรับแล้ว
<laughs> ไก่แม่ข่อยแล้วนี่ แม่ข่อยแล้วเลี้ยงไก่เลย
บ่หลายดอกลูกเอ้ย บ่ต้องเลี้ยงก็ได้ บ่หลายดอก
แต่ว่าเป็ดขายเบิดแล้วเนาะ
เป็ดเสือเขาลักทั้งสองตัวขาย
<laughs> อีหยังแม่อยู่เฮือนเขาก็คือยังสิลัก
ลัก ไก่ก็ลัก แล้วยังมีแต่ตัวน้อย ตัวใหญ่ไก่ผู้ใหญ่ๆ ลัก
โพดเนาะ
สิสอนไก่ ลักไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวจะไปทำไก่อบฟาง <laughs> อยู่บ้านแม่เสี่ยว
ไก่สองแม่ ไก่ไข่เอาหลายดอก
มื้อคืนคือจังหลายกว่านี้แม่
ก็ไปมา มาก็ใส่เองก็บ่มา
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนข้าวโพด ดูสวนข้าวโพดกัน สวนข้าวโพดของบ้านข้างๆ นี่แหละ เขาปลูกแบบสวยมาก อุ้ย หนาว ของเขาไปใส่วะ นี่เนาะครับ สวนข้าวโพด เขาน่าจะปลูกขายมั้ง สวยมาก สวนข้าวโพด บ้านติดกันนี่แหละครับ บ้านติดกันเด้อ เขาปลูกข้าวโพด สวยมาก นั่น ยิ่งใหญ่อลังการมาก เฮ้ย เหี้ย สวยๆ เดี๋ยวจะรอซื้อไปต้มกินอยู่ ว่าจะมาซื้อไปต้มกินอยู่ ถนนบ้านข่อยกะสิแบบนี้แล้ว <laughs> เรากวาดใบไม้ <laughs> เรากวาดใบต้นหมากม่วง อันนี้ก็กำลังเป็นดอกอ่ะ กำลังมีดอกต้นมะม่วง เป็นจั่งใดแม่ มีคนชมเจ้าดีใจบ่
ดีใจแล้ว ลูกเต้าชม
ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจ
ไผว่าแม่ข่อยแก่ แม่ข่อยบ่ได้เฒ่าบ่ได้แก่ หมู่เจ้าสิมาว่าแม่ข่อยเฒ่าเด้อ
แม่ต้อง
ก็ดีใจเนาะ ก็ดีใจดี ก็ดีใจแฮงที่มีคนแบบเข้ามารับชม แบบคอมเมนต์เข้ามาอย่างเนาะ แบบในทางที่ดีเนาะ เพิ่นสิเอาไปถิ่ม เอาไปเผา วันนี้สิฆ่าไก่กิน วันนี้ก็สิเอาไก่ไปฆ่ากินนะพี่น้อง วันนี้เด้อ ก็ขอขอบคุณแทนแม่ด้วยนะครับ จากใจ จากคำชมของ FC ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆ เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ นั่งผิงไฟเฝ้าวัดเขา แม่ลาวไปกวาดใบไม้ วันนี้ก็จะเก็บกวาดบ้านให้แม่นิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็จะพาแกไปตัวเมือง ไปซื้อของที่ตัวเมืองก่อนที่บ่าวลีโอจะกลับบ้านนะครับ เข้าไปดูคอมเมนต์ก็แบบ โอ้ย ดีใจมาก แบบว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง มันพูดไม่ออก แบบดีใจจริงๆ อะ แบบดีใจแบบว่า ดีใจจนพูดไม่ออกอย่างนี้ <laughs> หลายๆ คอมเมนต์เนาะ ก็เกือบจะทุกคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาแบบว่า ก็ในทางที่ดีเนาะ บ่าวลีโอก็ขอขอบคุณจากใจ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดูแบบว่าดีที่สุดเนาะ ครับ ติดตามครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างวันนี้ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินข้าวกับอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เลยว่าจะไปซื้ออะไรมาทำกินกับแม่ ตอนเช้าๆ ตะเว็นกำลังขึ้นแล้ว อากาศก็ดีๆเลยพี่น้อง อากาศแบบดี ยามเช้าเย็น เมื่อคืนข่อยนอนข่อยบ่ได้เปิดพัดลมเลย เย็นเย็น อากาศกำลังดี ไปไส
เอาไปเฮ็ดโทรศัพท์นี่นะ
เอ้า ซื้อมาเมื่อวานบ่แม่นบ่
โทรศัพท์เฮ็ดเป็นเพื่อน เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ เอาไปเฮ็ดแนวใด
ฮะ
เอาไปเฮ็ดแนวใด
เอา กดเข้าไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวเฮา บ่มันเป็นเพื่อนเฮาดีๆ เพื่อนเขาเด้ มันบ่มี
อ๋อ
ให้พ่อเป็นนี่เฮ็ดว่าเขาเฮ็ดบ่เป็น
สัมผัสหน้าจอหวา
เออ ดีแล้วเอาวะ
อ๋อ ที่ซื้อเมื่อวานนี่
เออ หน้าเอานั่นญาติเด็กนี่แล้ว
ลาวตื่นละบ่ ลาวตื่นละบ่
ปิดตาเลย
ลาวบ่ทันละตื่นน่ะ ลาวอยู่บ้าน ลาวบ่ทันละออกมา อ๋อ แม่นบ่ โอเค โดย
มาเด้อไอ้บ่
บ่ พ่อข่อย แต่ก่อนพ่อข่อยอยู่ โอ้ย
รอ
พ่อข่อย
ลูกผู้ประทายลูกก็ไปตะเบิ่งพ่อ
พ่อข่อยแบบฮักแม่ข่อยแฮงนะ พ่อข่อยฮักแม่ข่อยแฮงนะ พ่อข่อยฮะ เพิ่นบ่เคยแบบว่า เพิ่นบ่เคยลงไม้ลงมือกับเมียเลยใด บ่เคยแบบ
บ่เคยเฮ็ดหยัง
บ่เคยเฮ็ดหยังเลยใด แม่ข่อยฮะ พ่อข่อย โอ้ย แดด เฮาสิไปในเมืองบ่แม่
ไปเมืองแล้วมัน ไปซื้อยา ไปกวดก่อน ซื้อยามากิน
จะพาแม่ไปซื้อยามากิน โอ้ย เหลื่อมตาดิ ไปซื้อยาแล้วก็ไปซื้อของใช้นิดหน่อย มาไว้ก่อนที่ผมจะกลับไป
เอากล่องแต่งให้เขาบอก
โอ้ย
ไปแล้วบ่
เออ มาเด้อ กินข้าว
เด้อ ลูกเด้อ กินข้าวนำแม่เด้อ กินข้าวเช้าเด้อลูกเด้อ
<coughs>
มีหยังกินดอก ตาลีโอเพิ่นไปซื้อก้อยมาสู่แม่กิน
ก้อยซี้น
ก้อยซี้น มาเด้อลูก มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้าเด้อ
ก็เลยมาจำจักสิกินหยัง
กิน ลูกมาลูกก็ซื้อแนวกินแนวอยู่มาให้แม่ละกิน เมื่อใดสิกินฮอดเพิ่น
ดีใจบ่ข่อยมา
ดีใจแล้วเฮ้ย เห็นหน้าลูกดีใจ ดีใจแต่เจ๊บ่มานำ
ลูกดีหลาย
เด้อ จะกินละบ่ กินข้าวนำแม่เด้อ กินข้าวเช้าลูกมา กินข้าวกับก้อยซี้น
เอิ้นลูกไผ่ไหมแม่เอิ้นกินข้าวมา
มาเด้อสิเอ้ยกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ กินข้าวเช้านำแม่เด้อ เจ้ากินนะบ่ลูก เด้อมาเด้อ
ตื่นนอนเหรอ
ตื่นนอนแล้วบ่
เพิ่นยังตื่นแต่เช้าเพิ่นยังตื่นแต่เช้าที่หาตื่นอ่ะ
โอ้คือลูกกระสับเลยแหละ
มาก ตื่นมันเขาให้เขาเนี่ยพวกนี้เอางัวยังมันออกก็จะไปเพิ่นเพื่ออย่างนี้
ห้องนี่บ่
นี่งัวอะไรเธอ
ก็เพิ่นนะบ่มีมาเงินมาแล้วสิซื้อค่ะ เดี๋ยวซื้อไว้ เขาก็เหนียวเขาเย็นอุ่นละอุ่น เอาอุ่นจริงแกงเนาะมันตู้เย็น ทำไงละลูกเมื่ออะไรก็อยู่ผู้เดียวละบาดนี้กินข้าวผู้เดียวละบาดนี้ลูกมากอะกินข้าวแซ่บดีใจ มีหมู่กินข้าว บ่เป็นหยังลูกเมื่อแม่ก็อยู่ได้ผู้เดียว
เจ้าบ่ย่านบ่แม่
ย่านย่านหยังเดือนทางเอง ย่านนะเอาเพื่อนอาเพื่อนก็นอนเบิ่งโทรทัศน์
เฮาก็ย่านเนาะเฮาก็ย่านเพิ่นแบบ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าว กินข้าวเช้าเด้อลูกเด้อมาเด้อ กินแล้วก็ไปละบาดนี้
ไป ให้เห็ด
ไปซื้อยา
จำไว้ใจเอาสินไปกีบ
ไปกีบเลยลูกซื้อมาให้ดีใจสิตายลูกซื้อสินมาให้ถือใจแม่สุดๆเลย
<laughs> ดีใจเรามักได้สินซื้อมาให้เรา
บ่เคยเลยนุ่งสินก็ข้าวแห้งอันนี้จะเสือลูกเอ้ยแม่หาเงินบ่เป็น ซื้อมาให้ก็ดีใจ อายุไปดีไม่แห้งหาเงินหาคำหาถึงให้เป็นแล้วลูกเด้อ ผักกระเดาตัวนี้ขมเด้อ
สิมัดแขนให้แม่ข่อยก่อน ก่อนข่อยสิขึ้น <laughs> มาแม่ สิมัดแขนให้
มัดเป็นก็ติด อาจจะได้หึง
นะ หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขา เยอะกว่านี้แม่ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้
สาธุ
โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้ไม่เบียดเบียน
สาธุสมความปากลูกเด้อ
อยู่เป็นลมโพลมไทรของลูก
สาธุ
เป็นลมต้นใหญ่ๆเลยต้นโพต้นใหญ่ๆเลยของบ้านนี่
<laughs>
อืม อยู่ดีมีแห้ง ใช่ไหม
เออแม่อวยพรให้ลูกทั้งสองคนเด้อให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บให้ได้ความไข้อย่าให้มี ให้หมู่เจ้าหาเงินหาคำให้ฮักให้แพงกันเด้อลูกเด้อ
ใช่
มีหยังกะให้หมู่เจ้าอดออมเอากันเด้อลูกเด้อ
ฝากเนี่ยเขาก็อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ
ไปอยู่นำเจ้ากับฝาก พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหั้นแหล้วผู้ใหญ่ทั้งบ้านหั่นเบิ่งแยง เป็นหยังเป็นหยังกะให้ เจ้าคอยบอกคอยสอนเด้อลูกคอยหั่น บ่เป็นเวียกเป็นงานใด มีหยังกะ
ข่อยก็บ่ได้ ข่อยก็เป็นคนที่แบบบ่ค่อยแข็งแรงแต่ยังน้อยนี่แม่แม่นเนาะ
<laughs> มีแต่ว่าฝากให้และป้าลุงเท่านั้นแหละเด้อ อีนางสีคือกัน มีหยังกะอดออมกันเด้อลูกเด้อ เฮ็ดแนวใดซะนะ ฮักกันแพงกันตลอดไปหั่นแหละลูก แม่ก็บ่มีหยังดอก มีแต่ว่าให้หมู่เจ้าหั่นฮักกันแพงกัน มีหยังก็อดออมเอากัน
มีโชคใหญ่ๆ ล้นทับหอยมา
ให้เจ้าหั่นมีความสุข ให้เจ้าล้นทุกข์ล้นโศกเด้อลูกเด้อ เจ้ามีแต่ความสุข บายสบายใจ หาเงินหาคำก็ให้ถึงให้เกิน บ่พอได้ก็ให้ได้ มันมีเอฟซีฮักหอมเจ้าทั้งสองคนค่ะ ให้ฮักกันไปนานๆ เด้อลูกเด้อ แม่ก็อาศัยไปเพิ่งลูกหั่นแหละ เห็นไดซะนะ
ครับ
มันสิมีใคร ผมก็อาศัยหมู่เจ้าทั้งสองค่ะ การเมืองเขาสิเว้าอิหยังกะอย่า แต่แม่ภูมิใจนำหมู่เจ้าสองคน ลูกว่าแนวใดแม่ก็ว่านำเด้อลูกเด้อ
ครับ
เจ้าอยู่ดีมีแฮงลูก นี่แหละลูกผูกแขนให้ 500 แม่ดีใจ เป็นความสงความใจแม่ มันจะอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ หาคำให้ขึ้นให้เกิน
ก็เราก็จะจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ดูต่อไปว่าเราจะถ่ายอะไรลงไปอีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจสีด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สบายดีนะแม่
สบายดี